สำหรับเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นข่าวซุบซิบดาราอีกแล้วค่ะชวนขาเผือกเนี่ยได้ติดตามมันนะคะแน่นอนค่ะว่ามันแซ่บตรงไหนรู้ไหมเป็นเรื่องราวของคู่รักดาราที่สวมบทนางแถค่ะปั่นเรื่องปลุกเรื่องนะคะเพื่อที่จะเรียกอีเวนต์ให้ตัวเองมาดามกุ้งกิ้งค่ะเล่าว่าคู่รักดาราคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักสายเปย์มีโมเมนต์หวานแล้วก็สวีทกันตลอดเวลาแต่ช่วงหลังๆค่ะกระแสไม่ค่อยมีเท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็มีพวกดาราเลิกกันที่แบบว่าหลายต่อหลายคู่นะคะแล้วคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาติดตามข่าวตลอดไงเข้าใจทิศทางในวงการบันเทิงเพราะอยู่ในวงการมานานแล้วด้วยที่กระแสข่าวเลิกรามันก็มาแรงคือตอนแรกน่ะจากคู่ที่แบบคู่เนี้ยเขางอนๆกันอยู่ธรรมดาธรรมดาฝ่ายหญิงก็เลยปั่นคอนเทนต์ไปแบบงอนหนักมากถึงขั้นส่อแววเลิกกันเลยเรียกได้ว่าแบบทำให้ดูเหมือนเป็นพิธีดูเหมือนแบบว่าเรียกอีเวนต์ให้ตัวเองอะนะคะแต่ความพีคก็คือฝ่ายชายเห็นข่าวก็เลยงงบอกคนใกล้ตัวโทรหาคนใกล้ตัวฝ่ายหญิงก็เลยเฮ้ยนิ่งๆไว้ก่อนแหล่งข่าวบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยถามฝ่ายหญิงเลยว่าทำไมทำแบบนี้คนเขาจะเข้าใจผิดนะฝ่ายหญิงก็เลยตะโกนลั่นใส่โทรศัพท์มาว่าจะบ้าเหรอคะอีเวนต์ค่ะอีเวนต์ท่องไว้จะได้มีอีเวนต์เออเงินนะแค่นี้นะแล้ววางสายไป จากนั้นค่ะฝ่ายหญิงก็เลยปั่นคอนเทนต์ต่อนะคะโดยให้เพื่อนๆใกล้ตัวเนี่ยทำเหมือนว่าคู่คู่นี้มีพิรุธต้องเลิกกันแน่ๆทำให้มันหนักขึ้นเลยจากแค่งอนกันเฉยๆล่าสุดไว้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากรายการดังพร้อมข้อเสนอเงินก็หลายบาทอยู่นะคะเพื่อให้ออกมาเปิดใจเป็นที่แรกเออเนี่ยนะคะซึ่งฝ่ายหญิงก็เหมือนจะรับปากไปแล้วด้วยนะคะแต่ฝ่ายชายเขาก็มาเบรกไว้ก่อนแล้วบอกว่าไม่ได้เลิกกันนะไม่เลิกกันงงมากเลยแต่ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเลิกเป็นมารยาทไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังอะทางนี้ทั้งนั้นค่ะมาดามกุ้งกิ้งเนี่ยก็ทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะคะว่าต้องรอติดตามต่อไปว่าสรุปทั้งคู่เนี่ยจะตกลงกันลงตัวไหมฝ่ายชายเขาไม่เล่นด้วยแต่ผู้หญิงอยากได้คอนเทนต์ค่ะแล้วก็อยากได้งานนะคะถ้าฝ่ายชายไม่เอาด้วยเนี่ยเรื่องมันจะแดงเองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคอนเทนต์ปั่นคอนเทนต์ถ้าเลิกกันจริงก็แปลว่ารับจ็อบอีเวนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยจ้ะไม่รู้งานนี้จะเป็นคู่ไหนก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ